ในบึงแห่งหนึ่ง มีกบจอมครีเอทที่ชอบคิดอะไรแปลกๆ วันหนึ่งมันบอกเพื่อนว่า ฉันจะสร้างเสียงเรียกฝนใหม่ ให้ตลกกว่าเดิม มันเลยเริ่มร้อง อบ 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 อบปา เสียงยานค้างจนเพื่อนกบหลุดขำกันทั้งบึง อยู่ๆ เป็ดที่ว่ายผ่านก็หันมาบอกว่า นี่นายร้องขอฝน หรือร้องเรียกอาหารเย็นกันแน่ กบครีเอทไม่สนใจยังคงร้องต่อ แต่ร้องไปร้องมาดันเสียงเพี้ยนเป็น อบ แฮก อบ โอย เพื่อนกบเลยช่วยตะโกนให้กำลังใจ ฝนไม่มาตก แต่เสียงนายตกหลุมตลกไปแล้ว สุดท้ายฝนไม่ลงมา แต่เสียงหัวเราะในบึงดังลั่นทั้งเย็น
ขอบคุณที่เข้ามารับชม ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้เราหน่อยนะคะ เราจะตั้งใจทำคอนเทนต์สนุกๆ ให้ฟังบ่อยๆ เลย